นี่คือวิถีชีวิตของเด็กน้อย สมัยช่วงอนุบาลนะครับผม เนี่ยเป็นเด็กวัดนะ โรงเรียนก็จะอยู่ติดกับวัด สภาพชีวิตความเป็นอยู่ก็ เหมือนเด็กนะครับ วุ่นวายนิดนึง ดูสภาพบรรยากาศโรงเรียน แถวบ้านนอกเรานะครับผม ที่จังหวัดอุดรนะ วันนี้เราจะพาคณะ จากกรุงเทพมหานครนะครับ มา ทำการแจกขนมเด็กน้อยกันนะ เด็กๆกันนะครับผม ไปรับชมกันเลยนะ สวัสดีสวัสดี นี่นะครับผม เราก็จะทำการแจกขนมเด็กน้อยเด็กๆแล้ว
แกที่ละ
นี่นะ ตอนนี้กำลังกดออด กดกิ่งอะไรวะ กดออดเข้าแถวแล้วนะครับผม ภาษาบ้านๆเรียกตีละครั้งนะ เราจะมาแจกขนมไอ้ตัวนี้สักปิ๊บหนึ่งนะครับ
อยู่วัดประยูน นี่วัดเชียงหวายกรุงเทพครับผม เราอยู่ที่เรียนกัน
นี่นะครับ เป็นวิถีชีวิตเด็กน้อยอีกแล้ว ตอนนี้กำลังเข้าแถวนะ 8 โมงกว่าๆแล้ว เด็กๆก็จะมาเข้าแถวกัน อันนี้น่าจะเป็นช่วง ประถมหรือเปล่าเนี่ย รุ่นนี้เป็นประถมแล้ว น่าจะประถมป.1 ถึงป.6 เด็กแถวบ้านนอกก็ จะประมาณนี้นะ ไม่โตเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้ประถมใช่ไหมครับ
อัน นี้มัธยมครับ
มัธยมเหรอ
ครับ อันนี้ม .1 ม.2
จริงเหรอ
ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 เรียงกันเป็นแถวไปครับ
จริงเหรอ มัธยมจริงเหรอ
ประถมนี่ก็จะตัวเล็กหน่อยครับ
อ๋อ
ประถมตัวก็จะแค่นี้ มัธยมม.1นะครับม .1 ม.1
อ่า
ก็จะตัวแค่นี้ม.2 ม.3 ก็จะโตขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดู
<laughs>
ม.1นะครับตามมาเลยครับ
ม.1 จริงเหรอ ตาย
นี่ม.1อยู่ตรงนี้ครับ
ม.1 หรืออนุบาล 1เนี่ย
เดี๋ยวลูกห่างกันห่างกันห่างกันหนึ่งหนึ่งสองเร็ว เอามือเนี่ยต่อกันต่อกันอย่างนี้โอ้ยบอก นี่ไหม เออ อ้าว นี่เป็นม.1นะครับม.1
ม.1 อะเหรอม.1 อะป.ไหนป.ไหน
อนุบาล3
อนุบาล3อันนี้อนุบาลไหน
อนุบาล2
2อันนี้1ไง
3เหมือนกัน
อ๋อ3เหมือนกัน
แล้วปกติเขาจัดแถวยังไง
นั่นก็2
อ๋อ
ก็2 2
ปกติเขาจัดแถวยังไงปกติอะ ยืนยังไงเคยยืนยังไง
เนี่ยประธานนักเรียน ประธานนักเรียนหรือเปล่า
เชียงหวานนี่ประธานนักเรียน
อันนี้ประธานใช่ไหมเป็นประธานนักเรียนใช่ไหม
ดูคนข้างหน้าเป็นหลักนะครับ
อยู่ปไหนแล้วปไหนป.6อ๋อ
ทั้งหมดแถวตรงซ้ายหัน ดูคนข้างหน้าเป็นหลักนะครับ
พูดดังๆหน่อยดังๆหน่อย เพื่อนๆไม่ได้ยิน
แถวตรงกลับหลังหัน ดูคนข้างหน้าเป็นหลักนะครับถ้าขอเชิญผมบริการนะครับ
กำลังหันได้ยินว่ากำลังหันน่ะ
หมู่บริการคืออะไร
คน เชิญธง
อ๋อเชิญธง นี่ม.6 ใช่ไหม นี่นะเป็นวิถีชีวิตอัญเชิญธง อัญเชิญธงลงมาหรือขึ้น ต้องเอาขึ้นสิ
ธงชาติ ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราทุกคนจงภูมิใจตรงเคารพธงชาติตรงขึ้นตรง ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยรวม รักสมัคคี ไทยที่รักสงบ แต่โลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ไร้คำพีตาราเรื่องทุกอย่างเป็นชาติทวีพระเริงประเทศไทยทวีชัยชโย ขอให้ทุกคนเคารพธงชาติพร้อมกันนะครับ ทั้งหมดหันหน้าไปทางหอพระ เตรียมตัวไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทั้งหมดแถวตรงซ้ายหัน คุณธรรมประจำวัน วันนี้วันจันทร์ เป็นวันแห่งความภาคเพียร คำปฏิญาณของนักเรียน คุณธรรมประจำวัน วันนี้วันจันทร์ เป็นวันแห่งความภาคเพียร เป็นวันแห่งปัญญา ทุกสิ่งก็งดงามตา จิตใจโปร่งใส ขอปัญญานุภาพ อันประเสริฐเลิศวิไล จงปราดเปรื่องใน ความคิดทุกคิดเทิน คำปฏิญาณของนักเรียน ข้อวินัย ได้วันนี้ ทุกวันชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ ซึ่งบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต ผู้ลำบากยากเข็ญ เขาได้ไป เราต้องสละทุกชาติ เราต้องบำรุงพุทธศาสนา เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์ เรานักเรียน ต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น และนักเรียน ต้องไม่กระทำตน ให้พี่เดือดร้อน ตนเอง และผู้อื่น คุณลักษณะวัตถุประสงค์8ข้อ
คุณลักษณะวัตถุประสงค์8ข้อ
ข้อ1รักชาติศาสน์กษัตริย์
ข้อ1รักชาติศาสน์กษัตริย์
ข้อ2ซื่อสัตย์สุจริต
ข้อ2ซื่อสัตย์สุจริต
ข้อ3มีวินัย
ข้อ3มีวินัย
ข้อ4ใฝ่เรียนรู้
ข้อ4ใฝ่เรียนรู้
ข้อ5อยู่อย่างพอเพียง
ข้อ5อย่างพอเพียง
ข้อ6มุ่งมั่นในการทำงาน
ข้อ6มุ่งมั่นในการทำงาน
ข้อ7รักความเป็นไทย
ข้อ7รักความเป็นไทย
ข้อ8มีจิตสาธารณะ
ข้อ8มีจิตสาธารณะ
5นิยมหลัก12ประการ
5นิยมหลัก12ประการ
1รักชาติ
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน
ศาสตร์
ตอนนี้หลวงพี่วุดดี้แล้วก็คณะทีมงานอยู่ที่
2 ซื่อสัตย์สุจริตได้
โรงเรียน
3 กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ
บ้านหนองกุงตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
3 กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ
4มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา
ในขณะนี้เด็กๆก็กำลังทำ
4มุ่งใฝ่เล่าเรียนเป็นวิชา
5 รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ
กิจกรรม ก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนกันก่อนนะครับ
5รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ
6ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา
6ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา
พอเสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยหลวงพี่วุดดี้
7 เรียนรู้อธิปไตยของประชา
แล้วก็คณะทีมงาน
7เรียนรู้อธิปไ
จะพากันแจกขนมเด็กๆก่อน
แต่รักษาวินัยกฎหมายไทย
แต่รักษาวินัยกฎหมายไทย
ขึ้นชั้น ขึ้นชั้นโต
กล้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส
กล้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส
นี่คือ
ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้
อนุบาล 1 อนุบาล 2
สิทธิ์ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้
ป 5 ป
เอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ
สิทธิ์ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ
6 เด็กเล็กอนุบาล 1 อนุบาล 2 อย่างเงี้ยก็จะ
สองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
สองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
ตัวเล็กลงมา ส่วน ประถมป 4 5 6 ลงมา ก็จะตัวใหญ่ ตัวโตเลย เด็กๆที่นี่น่ารักนะครับมีประธานก็เรียนเชิญคุณครูชายา เพื่อที่จะให้โอวาทให้คำสอนแก่นักเรียน ก่อนที่จะขึ้นชั้นเรียน
ทั้งหมดแถวตรงนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นี่เป็นโรงเรียนสมัยที่หลวงพี่วุดดี้ เป็นเด็กอยู่ประถม
สมาธิแน่น
ตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึง
รู้ว่าเรามือเราประสานกันอยู่
ประถมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยก็เรียนที่นี่
ประสานกันอยู่ครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ เป็นวันที่ดี ผู้อำนวยการคุณครู มาเยี่ยมพวกเรา ถือว่าโชคดี แล้วคุณพระที่มาในวันนี้ ไม่ใช่พระที่อยู่ ที่อื่น อันดับหนึ่ง มีพระที่อยู่ที่อื่นอีก เป็นรุ่นพี่ของเรา รุ่นพี่ ที่เรียน อยู่โรงเรียนบ้านหนองกุง ที่ไปเรียนก็เหลืออยู่แค่สองครับที่เหลือก็ ลาสิกขาไปแล้ว แต่หลายรุ่นที่ส่งไปก็อนุโมทนาบุญ กับ อาจารย์โอ๊ตอาจารย์รู้ยังไหมครูพระเป็นพระแล้วเป็นครูแล้วมาสอนพวกเราเห็นไหมเนี่ยคุณครูอยากเห็นแบบอย่างที่ดี มีหลายรุ่นที่จบปริญญาตรีแล้วไปทำงานที่อื่นแต่เนี้ย เป็นรุ่นพี่ที่กลับมาก็อนุโมทนาบุญนะครับที่สายบุญยังไม่ขาดกันเลยยังติดต่อกันอยู่ตลอด ทางเฟซนะครับติดต่อเมื่อมา บ้าน ก็ได้มาทักทายนี่คือแบบอย่างแล้วก็วันนี้เดี๋ยว อาจารย์จะมีอะไรคุยกับน้องๆไหม
ครับก็ ในฐานะที่พระอาจารย์ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของพวกเรานะครับ ก็ คิดถึงแล้วก็นึกถึง ก็เลยซื้อขนมอาจจะไม่มากมายอะไรก็เล็กๆน้อยๆเนาะที่จะมอบให้ก่อนที่จะขึ้นชั้นเรียนโอเคดีไหมครับ ด
สาธุเดี๋ยวสาธุ
ี
พี่ตะวัน พี่ตะวัน
ขนม
พี่ตะวันนะครับเริ่มแรกนะครับไม่อยากจะไปเรียนเลย
เออ
นะ
เอาเร็ว
เริ่มแรกไม่อยากไปเรียนแต่เวลาไปแล้ว ก็ไปเห็นสิ่งที่ดีๆนะครับมันไม่จำเจกับบ้านเราไปอยู่ในกรุงเทพไปเห็นสิ่งที่เจริญหูเจริญตามีเพื่อน พระภิกษุสามเณรเยอะๆทีนี้ตอนนี้ก็กำลังเรียนอะไร
จบม.6
จบม.6 แล้วต่อไปก็จบปริญญากลับมาเป็นครูพระอีก ครับเพราะเหลืออีกสองหน่อห้ามนะ ขอนิมนต์ เป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนาให้หน่อย
ได้
ครับเพราะว่า มีน้อยนะครับ พี่อำพลก็ ลาสิกขาไปแล้ว
ไปแล้วนะ
สามเณรอีทก็ไปแล้วสามเณรแกะไปแล้วไปที่นี่ก็คือลาสิกขาที่เหลือสองนะครับเป็นสายของพุทธศาสนาขอให้เจริญเจริญนะครับอ่ะอันนี้ผมจะ มอบให้เป็นตัวแทนรับเลยที่ ได้ให้คุณครูจะแจกให้เนาะเพราะว่ามันจะเจริญเพราะว่ามีคณะกรรมการ
เดี๋ยว
ส่งมอบส่งมอบ
อันนี้เดี๋ยวมอบให้กับ
จะมอบตัวแทนนะ ไหว้
เอาลูกมา
ตรงนี้ตรงนี้พนมมือพนมมือ
นี่ก็ ทางหลวงพี่วุดดี้ แล้วก็คณะทีมงาน ก็จะได้มอบขนมให้กับเด็กๆเด็กๆก็เป็นตัวแทนมารับขนม แจกคนละ2 ชิ้นนะไว้แจกตอน ทานข้าวก็ได้ ตอนรับอาหาร
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อนุโมทนาสาธุดังๆครับสาธุสาธุสาธุ
ครับคลิปวิดีโอก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม นี่เป็นบริเวณของโรงเรียนนะครับ ตอนเด็กๆเราก็เคยผ่าน แบบนี้มานะครับผมเราก็เข้าใจความรู้สึกเด็กนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ